สวัสดีครับเนี่ยกายเอกเกมเมอร์ครับและเกมที่คุณกำลังรับชมก็คือ Resident Evil แปด หรือภาค Village นะครับผมหลังจากที่เราผ่านบ้านของเบนิเวนโตมาถึงเวลาไปหามอโรแล้วครับ อาจจะ ชิบหายละ โอ้โหนั่นไงไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหหมาป่าเลยไอ้เหี้ยขากูโอ้โหไอ้เหี้ยใส่ไม่แตกเลยวะ เอ้ยเอาเทแม่งไอ้เหี้ยยายยายมันกัดขากูไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ติดเชื้อได้ไงวะเนี่ยโอ้ย หนีหนีหนีแล้วหนีหนีไปแล้วแล้ว ขาเดินอยู่ได้ไงวะ ทำไหนวะ เออตาย มีแบบตัวเบิ้มด้วยเว้ยไอ้เหี้ย อะไรแค่นั้น เปิดไม่ได้ มาถึงก็โดนตีนเลยกู ใครวะเนี่ย บาดแผลสาหัสผมคงอยู่ได้อีกไม่นานผมได้เสียงพวกมันเดินไปมาด้านนอกพวกมัน แทบไม่สดแทบไม่สะทกสะท้านตอนผมยิงใส่ ผมรู้สึกว่าพวกมันกำลังล้อเล่นกับผมอยู่พวกมันไม่ใช่หมาป่าแน่ๆเลย แต่ผมไม่ยอมหมอบเหมือนกับหมาหรอกนะถ้าผมไปถึงกังหันน้ำเก่าได้ผมก็จะหยิบพวกมันได้ผมป้องคุณได้นะใกล้มากแล้วบ้าจริงผมหนาวจังขาก็ไม่ยอมขยับอีกขอโทษนะลุยซาได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยอ้าวสามีของลุยซาเนี่ยว่ะที่เอน่าถามว่าสามีของลุยซาหายไปไหน สุดท้ายแล้วก็ตายนะครับผม แล้วก็โดนกัดขากันแต่ก็ยังเดินอยู่ได้เลย เดี๋ยวนี้มัน superhuman จริงๆ สมุนไพรเยอะใช่ไหมเลย จะไปหาไก่พวกนั้นไงเนี่ย ประตูกล เราไม่น่าทำอะไรได้ มีเมือกอะไรสีเขียวด้วย ดูก่อนซิมันเราจะไปฝั่งนู้นได้ไง อ๋อมีนี่อยู่ เสียงอะไรวะ อ๋อ นี่มันแมปแรกเลยนี่หว่า ไม่มีของเลยไงเนี่ย เยี่ย ไปซะหายไปซะ เออ โอ้ย ตาย เออ อ้าวเนื้อ อ๋อมีไอ้ลูกบอลแถวนี้ด้วย ดิฟอ่างเก็บน้ำ เอาจริงนะไอ้คนที่ทำดราม่าว่าตอนเราโดนตัดแขนแล้วทำไมเสื้อสมานด้วยมันไม่ได้สมานครับดูดีๆมันมีรอยตัดอยู่นะครับผมมันไม่ได้แบบเอามาต่อแล้วเสื้อก็สมานด้วยนะครับคุณดูดีๆครับคุณอย่ามามั่วครับ ไอ้จริงนะไอ้คนที่คิดประเด็นนี้ผมไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือว่า หรือว่าพูดเล่นนะครับผมถ้าพูดจริงนี่คือแบบสมองนี่คือแบบป่วยมากเลย แต่ผมว่าน่าจะพูดจริงอะเพราะเห็นทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าเสื้อแม่งเวอร์ชิบหายแม่งแบบประสานกันได้ด้วยอะ แต่ที่แม่งความเป็นจริงไม่มีรอยโดนตัดอยู่เลยเนี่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 ย นานจัง เฮ้ยเสียงอะไรวะ เออโหลวันที่สาม เอ้ยเอ้ยมอโล มาดูทีวีอยู่ แอบหยิบไปเลย อ่าได้มาแล้ว ขวดโหลส่วนแขน โอ้ยมันอ้วกใส่
Mother Miranda,
โกคุณแม่มิรัน ดาเพื่อคุณแล้วผมทำได้ทุกอย่าง
if it's for you, I'd do anything.
อ้าว หันมามองด้วย อาจจะ
I'll just be taking this.
เออ เรามาวเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยนั่นมันเด็กพิเศษของคุณ แม่นะ
She's not hers.
ไม่ใช่เว้ยลูกของฉันไม่ใช่ของเธอ
You have something to say?
เออ มีอะไรอยากจะพูดเหรอ
What do you mean, mother's special child?
มาก็ว่าไงว่าเด็กพิเศษของคุณแม่
Mother wants her baby back.
เออคุณท่าน แม่ต้องการลูกของนาง คืน
Don't screw with me!
เอ้ยอย่ามาล้อเล่นกันนะเว้ยดีดีๆขอร้องกันละได้โปรดถ้าเอาไปอย่างนี้
Laugh at me.
ทุกคนก็จะหัวเราะผมสิ
I do better than them.
แต่ถ้า เกิด ถ้าเกิดผมทำได้ดีกว่าพวกมันล่ะ
What do I care?
Just a little longer.
จะไปสนทำไมเราดีๆขอไว้นิดนะได้โปรดละ อะไรของมึงเนี่ย
What's so funny?
ตลกอะไรของมึง
You're stupid.
โง่จริง
You talk too much.
แกละพูดมากเกินไปแล้ว
It's all over.
มันจบแล้ว ล่ะ
I plugged a way in.
จะหาทาง เข้ามาได้แล้วฮะหมาไง
What do you...
This
นี่คืออาณาเขตของฉัน
my
และฉันก็จะไม่ปล่อยแกไป
territory. Won't let you leave.
Shit.
เวนเอ้ย
Damn freak!
อีกตัวประหลาดเอ้ย มัน มันควบคุมไอ้ฟองนั้นได้เว้ย มันเป็นตัวอะไรเนี่ยเหมือนปลาบู เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไปสิเจ้าหัวขโมย จอมสกปรก จะไม่ปล่อยไอ้แกเอาไปหลอกกว่าไปแล้วเนี่ย
How do I get out of here?
โอ้จะออกจากที่นี่ยังไงวะเนี่ย ออกไปแล้วเนี่ย โอ้ยคันคันขา อะไร ที่กุญแจเรือไว้ในกระท่อมในเหมืองฮานตายแล้วดังนั้นจะไม่มีการตกปลาอีกสักพักเลยใครๆก็รู้ว่าการเสียชีวิตของเขาไม่ใช่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เขาถูกเจ้าปลายักษ์นั่นเขมือบต่างหากล่ะ มีปลายักษ์ด้วย อืมได้กระสุนมาต่อเติมหน่อย แล้วเหมืองอยู่ตรงไหนนะ กูขันไว้ยุงแม่งมาจากไหนวะ แม่งเอ้ยยุงเยอะว่ะ นี่เราปิดประตูสนิทเปล่านะไปดูประตูหน่อยดิ นี่ก็ประตูสนิทนี่หว่าไม่ยุงมาจากไหนวะ มาอีกอะ อุ้ยตัวใหญ่ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยแตกหนึ่งเว้ย อืมแตกสอง ไอตัวมีเกาะค่าทำเกาะแตกเรายิงหัวก็เรียบร้อยนะครับผม เกือบไปแล้วไม่นานดีนะที่มีระเบิดสำรองไว้อยู่ แล้วเราไปอ๋ออ๋อเข้าทางนี้ได้ รู้ว่ากระสุนเริ่มลอยได้แล้ว อืม ช่างแม่งแล้วกูลงเรือเนี่ย ไปเลย ไอ้หีบสมบัตินั้นเรายังเก็บไม่ได้นะครับผม ไปเลยโอ้ยเหี้ยอะไรวะนั่นอะ อะไรวะนั่น
What was that?
เหมือนปลาฉลามในภาคหกป่ะ
What the hell?
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
Research post or something?
ศูนย์วิจัยหรืออะไรเนี่ย
What the fuck are they doing here?
เอ้ยพวกมันพวกเขามาทำเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยแม่ง เอ้ยนั่นมันหน่วยทหารนี่วะ
Get off of me!
ปล่อยนะเว้ย
Stay the fuck down!
บอบลงซัก
Ethan!
อีธาน
I gotta say, I'm surprised you made it this far.
คริส แปลกใจมากเลยนะที่มามามาไกลได้ถึงขนาดเนี้ย
It'd be a shame if something happened to you now.
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนายก็คงแย่
Sure, Chris.
แน่
Why not?
เออค ริสแล้วไงล่ะนายฆ่า
You killed Mia.
มีอาร์นี่
Now do me and finish the job.
จัดการฉันซะทำงานให้เสร็จสิคริสกับหน่วยของมันจริงด้วย
Hey, Cap,
กัปตันครับ
I'm getting some serious motion readings out here.
จะพบ สัญญาณการเคลื่อนไหวรุนแรง ขึ้นที่นี่ครับ
We should move on.
ต้องไปแล้ว
What kind of readings? What's moving?
มันคือการตีความแบบ ไหน
Unknown, but my guess is we've been here too long and Miranda knows it.
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ แต่ว่าเรา อยู่ที่นานเกินไปละ มิรันดาก็ รู้ตัวด้วย
Hey, did you say Miranda?
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงมิรันดาเหรอ
How are you involved?
Leave it alone, Ethan.
นี่พวกนายเกี่ยว อะไรอย่ายุ่ง
You are out of your depth.
กับมันเลยอีธาน ไอ้เจ้านั่นมันจะ
What about the sample analysis?
มันยากเกินไปสำหรับนาย
It's definitely related to the mold.
อย่าเข้ากับเชื้อราแน่นอน เชื้อราไอ้ไอ้เชื้อราแบบเออเอออะไรว่ายอย่างน้ำวะ มันพูดถึงเชื้อราได้มันถึงเชื้อราในภาคเจ็ดน่ะเหรอ
You stay out of our business, Ethan.
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับงานของเรานี่อาธานงานอะไรใช่ไหมระวัง
It's not
เฮ้ยอย่าแล้วคริส ตัวเหี้ยอะไรวะนั่นอ่ะโหโคตรใหญ่เลย ว้าไอ้เหี้ยโห เออจมน้ำจมน้ำ เดี๋ยวว่ายน้ำเป็นไหมไอ้เหี้ยแล้วแผลไม่เจ็บเหมือนว่านั่นอ่ะ บางทีอาจจะแบบแผลแห้งก็ได้ผม แผลเน่าหมดแล้วมั้งเนี่ยผ้าพันแผลก็เน่าเนี่ย เอาไอ้บอโล
Shit! Stay back!
เอออย่าอย่าอย่าถอยไปถอยไป โอ้โหไอ้เหี้ยหลังมันโคตรน่าเกลียดเลย แก ทางออกใต้น้ำแกจบเฮแล้ว
I don't have time for this.
ไม่เวลาสับเรื่องนี้นะเว้ย เมื่อกี้คือมันเหรอไอ้ปลายแจ็คเมื่อกี้ สายเกินไป มิรันดาเตรียมพิธีแล้ว
Miranda sent you to slow me down?
มิรัน ดาส่งนายมาขัดขวางฉันก็สิ น่าสมเพชจริง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าใจร้ายกันสิ จ่ายอย่าเข้ามาใกล้กู ไม่เหยียดยุติธรรมเลยอ่ะ ฉันควรอยู่กับนางสิไม่ใช่แก
What are you talking about?
พูดเรื่องอะไรอ่ะ เอออย่ามาอ้วกใกล้กูดิไปใกล้ เย่เย่เย่
Fuck is wrong with you?
มึงเป็นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ทนไม่ไหวแล้ว โอ้พระเจ้าคุณแม่ท่านแม่ครับทำไม แหละ สบาย กลายเป็นปลายักษ์ไอ้บ้านนั่นแน่ โอ้ยเฮียเฮียใจแล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ต้องกระโดดละเอ้ย โอเคเออ โอ้โหไม้กระจายตามหลังมันเลย
What am I supposed to do?
โอ้โหแล้วจัดการกับมือตัวบ้านนั้นดีเนี่ย น่าสิจัดการไงดีนะ
<sighs> He said the exit's underwater.
เขาพูดมาพูดถึงแถวใต้น้ำฮะ
Aha, aha.
เดี๋ยวยุคแถวนี้เนี่ยมันมาไงเนี่ย โอเคงั้นขอตัดจบ โอเคงั้นขอตัดจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย